คุยกันเฉพาะในเรื่องที่ต่างคนต่างเติบโตคุณทำอะไรช่วงนี้อ๋อเริ่มโปรเจกต์นี้อ๋อเหรอ1 2 3 4ฉันก็ทำนะครับสิ่งนี้นะครับเริ่มโปรเจกต์อันนี้ฉันก็กำลังเติบโต1 2 3 4ข้อห้าม คืออย่าถามครับว่าจะกลับมาไหม กลับมาเมื่อไหร่ กลับมาไหมหรือคุณจะกลับมาเมื่อไหร่ มีคนใหม่หรือยังครับ มีใครบ้างไปถามเขานะครับหรือเขามาถามคุณ มีคนใหม่หรือยังหรือพยายามรื้อฟื้นครับความทรงจำอื่นๆ สิ่งเหล่านี้ห้ามทั้งหมดเลย1จะกลับมาไหม2กลับมาเมื่อไหร่3มีคนใหม่หรือยังหรือ4พยายามรื้อฟื้นความทรงจำทั้งหมดคิดว่าเอ้ยถ้าฉันรื้อฟื้นความทรงจำเนี่ยเดี๋ยวเขาจะต้องจำอดีตได้และเขาอยากกลับมา ปรากฏว่าเคยมีคนไปทำแบบนี้ครับสิ่งที่ครูคมห้ามครับ กลายเป็นว่าเขาไม่ค่อยตอบเขาจะดองแชทหรือเขาจะตอบสั้นๆครับ และคุณจะได้ผลลบครับ เพราะอะไรครับ เวลาที่คุณคุยแบบนี้นะกลับมาไหมกลับมาเมื่อไรต่างๆมันคือการแสดงออกว่าคุณยังรอ อะไรก็ตามแต่ที่คุณยึดติดที่คุณรอ คุณจะไม่ได้มันครับ แต่ถ้าคุณคุยว่าฉันกำลังเติบโตยังไง1 2 3 4หรือเขากำลังเติบโตยังไง1 2 3 4แล้วไม่ได้คุยถึงเรื่องที่เราพยายามคุยว่าเนี่ยเราจะกลับมาสานความสัมพันธ์กันหรือเปล่าคุณไม่ต้องคุยเรื่องนี้ครับคุยแต่เรื่องที่ทำให้คุณ ดูเหมือนกับว่าเติบโตจากจุดเดิมนะฉันไม่ได้เป็นเหมือนเดิมนะเว้ยมึงอย่ามามองว่าเนี่ยกูยังเป็นเหมือนเดิมนะคือคุณต้องคุยว่าฉันกำลังเติบโตยังไงหรือเริ่มโปรเจกต์อะไร สิ่งนี้มันทำให้คุณดูน่าสนใจ และน่าค้นหาครับ คุณจะกลายเป็นคนที่เขามองเป็นของตายหรือคุณจะกลายเป็นคนที่เขารู้สึกว่าคุณน่าค้นหาครับ ตาม step นะครับ1ทำให้เขามองคุณเป็นบวกเสียก่อน 2ทำให้ถ่านไฟเก่าติดขึ้นมาอีกครั้งครับ 3ทำให้คุณดูน่าสนใจมากกว่าเดิม น่าค้นหามากกว่าเดิมครับเวลาคุณบอกแบบนี้มันจะทำให้คนเนี่ยพยายามเข้ามาแอบดูโซเชียลมีเดียของคุณบ่อยๆนะครับแอบเข้ามาส่องแอบมาดู story แอบมาดู IG นะครับ สิ่งนี้จะทำให้คุณดูมีค่ามากขึ้นครับ ไอ้ process อันนี้คือหนังสือเล่มเก่าครับ อันนี้คือเล่มเก่าที่เขา มองว่าคุณเป็นลบครับ มองว่าคุณเนี่ย เป็นลบครับ แต่ครูคมกำลังช่วยคุณทำอะไรครับกำลังช่วยคุณแก้ครับ แก้โดยอะไรครับ พยายามทำให้คุณกลายเป็นหนังสือเล่มใหม่ คุณคือหนังสือเล่มใหม่แล้วครับ และเขาต้องมองว่าคุณเป็นบวก และคุณมีราคาแพงกว่าเดิมครับ คุณกำลังย้ายตัวเองจากเล่มเก่ามาเป็น เล่มใหม่ คราวนี้คุณจะเริ่มน่าสนใจครับคุณจะกลายเป็นซีรีส์จากภาคที่1คุณจะกลายเป็นซีรีส์ภาคที่2คุณจะกลายจาก iPhone 11 กลายเป็น iPhone 15 iPhone 16 หรือตัวล่าสุด คุณจะดูมีความน่าสนใจมากขึ้น ถ้าไม่รักครูคมครูคมงอนตายนะเรื่องนี้ <laughs> เพราะไม่เคยมีใครเอามาสอนคุณนะครับ เพราะงั้นเนี่ยให้บอกว่าคุณเติบโตยังไงบ้าง ทำชีวิตของตัวเองให้เขารู้สึกว่าเขาพลาดอะไรไปเวลาไอตอนที่ไม่ได้อยู่กับเราแต่ไม่ต้องไปพูดเรื่องอื่นนะครับจะกลับมาไหมมาเมื่อไหร่มีคนใหม่หรือยังหรือฟื้นความทรงจำหรือนัดเจอ ไม่ต้องนะครับ มันยังไม่ถึงคิวครับ เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ 40,000 ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ ATM สาธารณะครับ แฟนมีเงินเดือนเนี่ย 20,000 พอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่3หมดเลยครับ5 เดือนก็100,000แล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่3แทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่3มันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือ0 บาทราคาเต็มเนี่ย 8,900 บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เพียง 1,990 บาทครับเฉพาะ5ท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า 3,900 บาทครับคือ 11 จิตวิทยาปั่นหัวมือที่3ครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่3อันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับ7จิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า 3,900 บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊ก100ประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ 1,990 บาทครับ 1 เล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ 9,700 บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็ค3นี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับ คนที่ CF ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ เฉพาะ 5 ท่านแรกนะครับ